Müssen, ist ein Zapfhahn, der uns ein schönes, kühles Feierabendbierchen macht. Oh ja, das Geräusch vermissen wir alle.
สวัสดี นะคะวันนี้นะ
Aber das Gute ist ja, sagt George,
คะมาทักทายค่ะ วันหิมะตกนะคะ
irgendwann wird der ganze Bums wieder möglich sein und wir werden alles wieder gemeinsam
อากาศหนาว อากาศติดลบนะ คะประเทศเยอรมันนีนะ คะ บิ๊กบอสเบาเสียงหน่อยนะครับ
Irgendwann werden wir alle zusammen mit 1 Live-Hörerin Parissa die Cocktailkarte einmal durchstreichen.
เบาเสียงหน่อยครับ สวัสดีนะคะ ทักทายทุกคนเลยนะคะ วันนี้มากินข้าวกันนะคะ กินมื้อเย็น
Irgendwann werden wir mit allen
แล้วก็จะไม่กินตอนกลางคืนแล้วนะคะ
befriedigende Klänge von Hanteln hören.
มากินส้มตำกันค่ะ วันนี้เราจะมากินส้มตำกับข้าวนะคะ
Und David
ประเทศไทยตอนนี้
aufgeschmissen.
นอนกันแล้วใช่ไหม มีใครเข้ามาแล้วบ้างค่ะ ทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้กินข้าวนะคะ กับ ส้มตำเมนูเร่งด่วนนะคะ
Dem Zapfhahn
นั่งๆอยู่แล้วก็หิว คิดอะไรไม่ออกก็เลย ตำแตงนะคะตำแตงใส่กุ้งสดนะคะ ก็กุ้ง ไป ต้มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ผักเท่าที่มีนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปซื้อผักที่ร้านไทย นะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปซื้อผักที่ร้านไทย มีใครเข้ามาทักทายนะคะ เร็วมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เมนูของเราวันนี้ค่ะ ส้มตำมาเร็วมากินส้มตำค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ มาเร็วมากินส้มตำกัน กินกับข้าวนะคะ ฮัลโหล ซาร่า วิเกส กินข้าว กินกับส้มตำนะคะ แล้วก็กินกับผักบรอกโคลี แคบหมูค่ะ อ๋ออย่าโดนโต๊ะครับ อันนี้มันเขย่า มีแคบหมูนะคะ ไร้มันค่ะ แคบหมูไร้มัน ใครเข้ามาแล้วบ้างนะคะ แป๋ววันนิชา สวัสดีค่ะ วิเกสเอสเดียซาร่า อร่อยมากค่ะ Ich habe Salat hier, guck mal, Gurkensalat, Sarah. Mit Reis.
นะครับ เอากุ้งได้ปะ
เอาให้บิ๊กโบ๊ทกุ้ง บิ๊กโบ๊ทจะกินกุ้ง ดูกุ้ง กุ้งตัวโตมาก กุ้งตัวใหญ่มาก อร่อย ทักทายนะคะ ทุกคนเลย เธอมาเร็วกินข้าว กินส้มตำกับข้าววันนี้ กินส้มตำ กับข้าวแล้วก็ผักก็คือ เท้าที่มีนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศไทยเขานอนกันหมดแล้วนะคะ แต่เรากำลังกินนะคะปาปริก้า ที่นั่นตอนนี้กี่โมงแล้วเพื่อน อีก10 นาทีนะคะ6 โมงค่ะ6 โมงเย็น อันนี้กินมื้อเย็นนะคะมื้อเย็น มาเร็ว มายางรอดเลยเถอะ ดูน้ำส้มตำ ดู กินข้าว มื้อเย็นค่ะวันนี้ทานมื้อเย็นนะคะไปเล่นหิมะกันมาอย่างเหนื่อยเลยค่ะแล้วก็กลับมาทานข้าว ทักทายทุกคนนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยน่าจะประมาณเที่ยงคืน ใช่ไหมเที่ยงคืนใช่ไหม พี่นกสวัสดีค่ะ800คนดูนะคะ สวัสดี800คนดูนะคะ แคบหมู น้องอย่าโดนโต๊ะครับอันนี้มันเขย่า แคบหมูไร้มันนะคะ อร่อยมาก สุดยอด ไปเล่นมาเหนื่อยแล้วก็หิวหิวก็กลับมาก็กินนะคะ บอกได้เลยว่าเด็ดมาก เดี๋ยวกินกุ้ง ขออนุญาตใช้มือนะคะดูกุ้งค่ะ ตัวโตมาก กุ้ง สุดยอด กุ้งหวานมาก แล้วเนื้อแบบเนื้อมันสดอะค่ะ สุดๆ สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาใหม่เลยนะคะทักทายกันได้นะคะ มาชวนทุกคนทานข้าวนะคะ อร่อยมาก อันนี้ผัก กินเท่าที่มีนะคะ ปาปริก้ากินกับปาปริก้าหวาน ชอบนะคะเป็นคนชอบกินปาปริก้ามาก มันหวานแน่นสวัสดีจ้า ที่ประเทศไทยตอนนี้มีใครบ้างที่ยังไม่นอนที อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก ตำแบบไม่เผ็ดมากนะคะวันนี้
ไม่เผ็ด
ดูค่ะ กินกับข้าว เพราะว่า ถ้ากินกับขนมจีนอ่ะไม่ค่อยอิ่ม ต้องกินกับข้าว ไม่รู้เป็นอะไร ร่อยเธอ เพื่อนชอบสีแดงแต่ว่า สีเขียวไม่ค่อยเท่าไรฉาย เหมือนกันเลย สีเขียวมันไม่ค่อยหวานไหม แต่สีนี้อร่อย อร่อยมาก สีแดง ที่บ้านติดตู้อยู่ตลอดเลยอ่ะ ปาปริก้า สุดยอด ต้นหอม สุดยอด มาค่ะ มา
Fledermäuse, Fledermäuse.
อ้าปาก
Ein großer Alter.
วันนี้ถามว่าอากาศหนาวไหมที่นี่หนาวมากนะคะ ที่ประเทศเยอรมันวันนี้ติดลบ15ค่ะ บางพื้นที่ติดลบ21นะคะ หนาวมาก แต่ว่าพอเราออกไปข้างนอกค่ะ อากาศมันจะ อุ่นเนอะ เพราะว่าเราได้ออกกำลังกาย เหมือนเราได้ออกกำลังกาย จริงเหรอ ดีต่อสุขภาพกินแล้ว อร่อย แล้วเนื้อมันหนามาก ดู ได้แดง เดี๋ยวไปติดตามในช่อง YouTube ได้นะคะ ทำ YouTube ด้วยตอนนี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้รีบแอดมานะคะ เดี๋ยว ก่อนที่จะเต็ม ร้อยไปแล้ว สวยและรวยมาก เธอกินได้วันนี้
Unsere milde, naturtrübe Bierspezialität. Mit feinen Karamell- und Honignoten. Jetzt zugreifen. Das einzig wahre. Warsteiner. Heute im Lotto-Jackpot und 14 Millionen Euro.
อร่อย อร่อย
Stell dir vor, du knackst den Jackpot. Was du damit alles machen könntest. Jeden Tag zum Sonntag. Dein Hobby zum Beruf. Ein Haus bauen.
กุ้งดูก่อน
Gib dem Glück eine Chance.
เด็ดมาก
Lotto 6 aus 49. Bei Westlotto.
ทักทายนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ชวนมากินส้มตำกันนะคะ
Und Azubi bei Rewe. Warum? Weil in meinem
หิมะตก
nicht wusstest. Ich will
มากินส้มตำกัน
und mit meinen Ideen
แต่ว่ากินกับข้าวนะคะ
ich und komme in die Gänge.
Rewe.de/Ausbildung.
มีพริกพิมพิพายด้วย นี่ค่ะ พริกทอด รสลาบนะคะอร่อย ต้นหอม อร่อยมาก ต้นหอมสดมาก ผักทุกอย่างมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ แนะนำ จะหมดแล้ว จานหนึ่งกินคนเดียวเลยนะคะ แคบหมูแคบหมู แคบหมูแนะนำนะคะ ในเรเวอร์จะมีมาไม่บ่อย สวัสดีค่ะ ปาฟานา ทักทายนะคะอร่อยเลยอร่อยอย่างแรง เอาแคบหมู จิ้มน้ำปลาร้า นี่ค่ะ สุดยอดมาก บอกได้เลยนะคะ และปลาร้าอย่างนัวเลยนะคะ ที่นี่เที่ยงคืนที่นั่นกี่โมง อ๋อน้องยุ้ย ยังกินข้าวตอนนี้6 โมงเย็นค่ะตอนนี้6 โมงเย็นนะคะ มาเร็วมาเร็ว กินส้มตำกัน ทำไมยังไม่นอนคะ น้องยุ้ย มากินข้าวกินข้าว กินส้มตำ น้องจะเอาอะไร มีมือขโมยกุ้งไปเห็นไหมคะ บิ๊กโบ๊ทขโมยกุ้ง พริกอะไร ทำยำวุ้นเส้นอกไก่น้ำปลาร้า ได้แดงเมื่อนอย่า ตัวแรกกับทางเพศยินแต่ละคน ห่างกันมากคิดถึงบิ๊กโบ๊ทมาภู คิดถึงพี่โบมาภูเก็ตทักมาบ้างโอ้ได้เลยค่ะ ที่โอนี่ไม่ใช่อะไรนะพริกนี้เผ็ดนะ นึกว่าจะไม่เผ็ด แต่อร่อย เผ็ดเผ็ด
แล้วครับน้องอิ่มแล้ว
บิ๊กโบ๊ทกินไปแล้ว ทำผัดซีอิ๊วให้บิ๊กโบ๊ท กับสามีนะคะสองคน มันก็สบายดีนะ สบายดีนะคะ ไม่มีผัก กินบรอกโคลี่แทน สวัสดีนะคะทักทายทุกคน กินอร่อยเลยค่ะคุณแม่ แล้วอร่อยค่ะอร่อยจริงๆแต่เริ่มเผ็ดแล้ว
ไอ้ปาก
น้องไปเอาไอ้นี่ให้หน่อยนะ ค่ะ ได้เรน ไป เล่นสไลเดอร์ไปเล่นไอ้นี่มาคะไปเล่นหิมะมา ย่างเหนื่อยถึงก็กลับมาถึงมีข้าวหุงข้าวไว้แล้วค่ะต้องไม่รู้จะกินไร
อะไรครับ
มีโลแตงอยู่
อะไรครับ
นี่เอาแบบนี้แต่เอาต้นเล็กๆแบบนี้นะครับล้างด้วยครับ ชายรู้บ้าแบว ไอ้นี่ให้ ทักทายมาเร็วมาเร็ว กินร้อยเราดึกดึก แบบนี้ อย่างร้อยเลย ลุกขึ้นไปกินเค้ก
กี่อันครับ
3ครับ ลุกขึ้นไปเอาเค้กมากินเร็วเธอ ดูน้ำปลาร้าหนัวนัว เด็ดมาก ใส่สองอย่างปลาร้าไหม กับปลาร้าแม่เรียนบ้านเราซื้อกินได้เลยค่ะแนะนำปลาร้าแม่เรียนร้อยหมาก ขวดละ20 25เองถูก มาเร็วมาเร็ว เริ่มเผ็ดแล้วเนี้ย เข้ามาแล้วติดตาม ล้างด้วยครับ เข้ามาแล้วนะคะฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยค่ะตอนนี้ยังตั้งชื่อว่าการกนกโตยังนะคะ ต้นหอมสดมาก โบสวัสดีจ้า ทักทายทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาปาปริก้า ปาปริก้ารู้ยังย่ายเลยกินเลือดเท่านี้แล้ว
อเมริกา บาร์บีกา
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
ชายรู้บ้าไปเอาต้นหอมให้ บ้านเรามีปลาร้าโลโซ ร้อยไหมคะร้อยไหมตัวเองปลาร้าโลโซร้อยไหม ไม่เคยกินที ที่นี่มีหลายยี่ห้อค่ะ กินกับต้นหอม
Gerade draußen gewesen, da musste ich erstmal 20 Minuten
ตันวัดดี
und das tat total weh.
ร้อยเหรอ
Aber sind wir ehrlich,
เดี๋ยวต้องลอง
Luxusproblem
มืดเลยเด้
nennt es Menschen in unserer Gesellschaft.
แค่นี้ยังไม่มืดทีเด้ ร้อยเด้
Männer
มาต้าร้อยเด้เลยนี่เลยน้ำปลาร้าก่อน ร้อยหมา ร้อยแหลกกินฮะ เหนื่อย เนื้ออย่างแรงนี่แหละต้นหอมก่อนนะต้นยางใหญ่ ให้บิ๊กบดล้างหายเกลี้ยงไหมเดี๋ยวเลยก่อนเกลี้ยงแล้ว ดูอันนี้ออกก่อน ให้เหนื่อยกินข้าวแป๊บ แกงได้ตันที่บ้าน มาเร็วมาเร็ว ใครแลอยู่ลุกขึ้นไปกินข้าวเลยนะคะ เมืองไทยตอนนี้เขาฮิตน้ำมะพร้าว ใครได้แหล่ข้าวมั้งน้ำมะพร้าว ได้ข้าวว่าเขาเผาไอ้ได้เผาต้นพร้าวเลยบางคนมีบางคนเผาต้นพร้าวอะไรบ้างนี่ เดี๋ยวนี่มันขึ้นไหนได้ โอ้ย ร้อยอย่างเลย หมดแล้วดิ หมดแล้วหมดแล้ว แหลกกุ้งก้อนนี่ตัว กุ้งตัวสุดท้ายบิ๊กบอสหลักกุ้งไปไล่ตัวเลย เลือดแถวนี้กุ้งซอสหมาหาซื้ออันนี้ที่ไปซื้อมา กุ้งเนี่ยจะซอสหมา แกงได้ข้าวตาล ผัดเผ็ดหมูนอเรียงระยะเราพอนอเรียงไว้เมื่อเดียวนอเรียงหอเดียวมาแกงนอเรียงให้เลนะ จุ่มน้ำปลาร้าฮิตนี่ จุ่ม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  มาเร็วใครเหนื่อยมากิน ส้มตำกันเร็ว แหลกกุ้งก้อนนี่ พี่การสวัสดีค่ะ ทำไรกันไม่นอนที ได้รอแล้ว รอแล้วใช่ไหม แลอย่างเดียวตีร้อยมากินกันเลย ได้แกงอย่างร้อยเลย นี่แหละบรรยากาศที่ มือเลยอยู่นี่ งัดที่มือแล้วกันนะ6 โมงอะ อยู่ไหนนั้นอยู่บันดอนหรืออยู่ วิภา บอกเลยว่าใครเลยไล่สัตว์บัวเลยต้องไปกินข้าวใครไม่กินข้าวพลาดมา ไปหาอะไรก็ได้เร็วไปกินเร็ว อย่าทรมานตัวเองบาปค่ะ ร้อยหมาไอ้ พริกว่านเนี้ย มันเนื้อมันหน้าเห็นไหม เนื้อมันยางหน้าเลยเห็นไหม แต่ว่าบางรอบก็มีนะแต่ว่าบางแต่นี่รู้นี่ดู เนื้อยางหน้า ได้แรงได้แรง อย่าแค่ไปเธอไปยันไปกินหรือว่าไปนอน ไปกินหรือไปนอน น้องนิน เหนื่อยข้าวมาเร็ว กินส้มตำนี่อด ไม่มีอะไรกินกินส้มตำแทน แต่น้ำหนักคิดไม่ไหวเลยวางนี่ กินแล้วนอน กินเซ็ตเดินแบบ เดินแบบเซ็ตเล่นเฟซเล่นเฟซเล่นติ๊กต็อก เนี่ยคือชีวิตวนเวียน ไม่เชื่อว่าไปนอน ไปกินข้าวไปหลักกินข้าวอยู่แล้ว แค่หมดเลยนี่ มาไล่ซอส กินข้าวไปกันไล่ซอสไปกัน ยางร้อยเลย ได้เลย ปาปริกา ทำได้ไม่นอนน้องนิน ปาปริก้าโหลนึงกินหมดเลย แคบหมูไร้มันอย่างร้อยเลยแคบหมูเจ้านึง ซื้อประจำ จะซื้อมาเก็บไว้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นแบบทุ่งเหมือนกับ ขนมบ้านเราขนมเลได้แบบนั้นเลยค่ะ ร้อย กินกับต้นหอม
แม่ครับ อยากฟังเพลงอีกเหรอ ต้องอยาก ฟังบ้างอะ
หมดแล้วอร่อยมาก ได้แรงมาก กินส้มตำค่ะหมดแล้ว ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะของที่ประเทศเยอรมันนี เรามากินส้มตำ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว
เอ๊ะ ไม่
ร่อยมาไปแล้ว ไปแบบได้ไม่นอนที กินร่อย กินร่อยกับกินหมูมาม มาเร็ว ได้เลย ใส่ปลาร้ารองนะ ปลาร้าไม่ กับปลาร้า แม่เรียน เป็นปลาปิกา ไม่มีพักเมืองไทย ไม่ได้ไปร้านเอเชีย ตอนนี้งดไปร้านเอเชียเพราะว่า สั่งของมา จาก เยอรมันจากเมืองไทย ให้แม่ส่งให้แต่พอขาส่ง20,000ว่า เลยประหยัดก่อนไม่ไปซื้อก่อนให้หนูอดใจก่อนรอกินของแต่แม่ส่งมาก่อน คุณแม่เตือนมาให้หนุ่ม เหลือต้นหอมแค่นี้เดียว น้องเลยเติบ เลยลูกเบ้าน่ารักไหมเนี่ย เอาช็อกโกแลตมาให้แม่ น่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ
น่ารักครับ
แล่นี่จานหนึ่ง
หรือว่าจะเอาอีกอันหนึ่ง
เพชร ไม่เอาแล้วครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
เหนื่อยพอนน้อง พี่ต่อร้อยอย่างเร่ง ร้อยร้อยร้อยพี่ต่อแขเม็ดแล้วนี่กินเกลี้ยงเลย แพ็คอย่างแรงกันนึง บิ๊กบอยแปลน้ำไอ้นี่ให้แม่หน่อยดิน้ำแอปเปิ้ลอ่ะ หายเพชร ได้แรง หมดแล้วเนี่ย คลอกมันกินแต่ส่วนเกลี้ยงกริบ ดูน้ำปลาร้าก็ไม่เหลือกิน สุดยอดมาก เด็ดสุด ใครเข้ามาดูนะคะฝาก ติดตามช่องใน YouTube ให้หน่อยนะคะ ชื่อว่าพิมพ์ว่าการกนกโตยังนะคะกอไก่สระอายอหญิงกอไก่นอหนูกอไก่นะคะการกนกโตยังนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปติงตองติงตองนะคะ อร่อยมาก เกลี้ยงแวว ร่อยอย่างแรง เลือดแต่เปลือกซ้ำนาวข้าวเกรียงกินกับข้าว พัก จานหนึ่งเกือบหมด กิน สุดยอด ได้เรง ไปนอนก่อน คนที่ขอ ให้คนที่เมืองไทยนะคะนอนหลับฝันดีนะคะส่วนคนที่ประเทศเยอรมันนะคะตอนนี้เวลา6 โมง อาบน้ำแต่งตัว เข้านอนนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศหนาวอากาศบรรยากาศน่านอนมากหนาวมากติดลบ15 องศานะคะที่นี่ ติดลบ15บางที่บางพื้นที่ติดลบถึง30นะคะสามีให้ดูติดลบถึง30แต่ว่ามีในบางจังหวัดเท่านั้นบางเมืองเท่านั้นแล้วก็ เหมือนเมืองจะวันก่อนเคยขับไปอะค่ะห่างกันประมาณ2 ชั่วโมงของพี่เขาเห็นวันนี้ลงมาลบ21 องศานะคะวันนี้เราก็ไป เล่นหิมะกันมานะคะกับลูกชายแล้วก็ไปถ่ายคลิปไปถ่ายรูปเฮฮาปาร์ตี้นะคะสนุกสนานมากมายนะคะกลับมาก็หิวมากินส้มตำไป โคมเติบเสร็จเรียบร้อยก็ ไปแล้วนะคะไม่ได้มีอะไรมากนะคะชวนทุกคนมากินส้มตำนะคะแล้วก็ มาเพื่อฝาก ช่อง YouTube นะคะฝากติดตามช่อง YouTube ของโบให้ด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะของทุกคนนะคะที่ติดตามโบมาตลอดนะคะแล้วก็รักโบแล้วก็รักบิ๊กโบ๊ทนะคะเราจะมีข่าวสารดีๆต่างๆนานานะคะมาอัปเดตนะคะในYouTube นะคะวันนี้สิ่งที่ มีอะไรบ้างที่แปลกใหม่หรือว่ามีอะไรบ้างที่ประเทศเยอรมันนะคะที่หลายๆคนไม่เคยเห็นนะคะแล้วก็เราก็จะ ถ่ายนะคะ อัปเดตลงไปนะคะใน YouTube ช่อง YouTube ของเรานะคะ ชื่อการกนกโตยังนะคะ ใครดูมาถึงนาทีตอนนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พิมพ์ไปว่าการกนกโตยังนะคะกอไก่สระอายอหญิงกอไก่นอหนูกอไก่นะคะ โตยังค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องของโบนะคะ ก็จะมีคลิปโบคลิปบิ๊กโบ๊ทนะคะ ไปลงนะคะ อย่างน้อยๆนะคะกำลังใจของทุกๆคนนะคะ ก็สามารถ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะทำคลิปดีๆออกมานะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มนะคะ ก็ ฝากไว้นะคะ ให้เราอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากินส้มตำเสร็จแล้วไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดี